พี่วันน้องนิ่ง
เออไอ้วินดีใจแห้ง
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ สูตรเด็ดก็คือ พี่หน่อไม้เชิงนอเชิงแหนงหลายเลยครับ
หาเอาตัวนี้ออกก่อน ลงที่ไหนวินเนี่ย
ซับ
โอ้ยแน่นอนเนี่ย โอ้ยแม่นจ้ะ
ตลาด อยู่หน้าก็
ใหญ่พอไหมเราเกือบกิโลไอ้วิน
เกือบอยู่แล้วหนึ่งหนึ่งนะ
ใส่ซุบๆข้างในค่ะ
อย่างนี้พี่นะครับ
นี่พี่
มาปอกให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อพี่น้องเบิ่งเบิ่ง สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับหนุ่งหนึ่งกับไอ้วินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีซี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบ้านวิ่งกับหนึ่งในเสาร์สี่ได้หนึ่ง
ในเสาร์ของวันอังคารเนอกจากตรงกับวันที่แปดจ้าเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
วันนี้บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดนะครับหลังจากเมื่อวาน ขี่ซาเล้งตากลมตากฝุ่นหลายนะครับเสียงเปลี่ยนเลยนะหนึ่งเนาะ <laughs> อ่าครับวันนี้มาที่บ้านนี่แหละนะครับผมน้ำค่ำน้ำ ห้องนี่แหละนะครับว่าสิมาหาเบิ่งหน่อไม้น้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
พอได้ไปเฮ็ด หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองไว้นะครับ อยู่ในเขตบ้านคำกุลาดตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอยู่กับบ้านมื้อนี้เนาะ
จ้า
ไปครับไปเรื่องกันเบิ่งสิได้สิมานบ่มื้อนี้เนาะ
จ้าไปจ้า
ไปครับ อ่ะนะครับเริ่มต้นเข้ามาก็มา เบิ่งหน่อไม้ไผ่ใหญ่ก่อนนะครับอยู่ข้างห้องนี่แหละนะครับผม ข้างป่าผักกูดนี่แหละนะครับ ไปเบิ่งเบิ่งสิมีพอได้ แกงพอได้เฮ็ด ถนอมอาหารเฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองไว้บ่นะครับ อันนี้นะครับเข้ามา สองหน่อไปตรงนึง
สองเต่าไอ้พี่ น่ะ
ใส่เสียมนะครับ
เอา ข้างหลังข้าเขือไอ้วินเลย
เขือจอง
เขือจอง ต้องเอาอ่อนๆไปเลยเนาะ
นี่นะครับ
ยังอีกเตาหนึ่งอยู่ฟังด้วย
นี่ดิ ตัวนี้แห้งบ่
ไว้
ตัวนี้แห้งนะครับ
<laughs> นี่เด้นี่เพิ่น
อ่ะแหนงกลับไปนะ พอได้แกง
ตอนนี้บ่ ฝนเพิ่นบ่อันนำเพิ่นได้น้อยวินเพิ่นเลยบ่ค่อยออกหลายเนาะ
แมน
แต่ว่านี่ก็เป็นอยู่ได้เตาหน่อย
นี่แหละ
น่ะ
โอ้นี่นะครับ
เตาหน่อยๆ
มื้อเช้าก็ลิ้นมาน้อยหนึงนะครับ
ดีใจเบิดเนาะ
เมื่อวานบ่ตกจ่อยนะครับเมื่อวาน
เปล่าเดียวเท่านั้น
มีนอนางบ่ตรงนี้
นี่กำลังเป็นเตาที่ละนี่นะ
ไปไปทางพุ่น
ไปเอาทั้งคนละ
ไว้มาทางพี่นะครับอ้อมมาพี่ อีข้างพี่ว่านอยน้องหนึ่ง
นี่เด้วิน นี่เด้วิน
หนึ่ง นี่นะครับ
บ้า บาทเดียวเลย อึบอ่อนๆนี่พอดีค่ะ
ก็สิพาไปเบิ่งกิมซุ่งน้ำนอนน้องหนึ่งเนาะ
กิมซุงพ่อน้ำนี่สิเป็นแบบใดหน่อยวินเนาะ
แม่นถ้าไปเบิ่งนะครับ
เป็น
เปิดหาเบิ่งไปเรื่อยๆไป ไป
เปิดหาปะ
หันบ่เห็นซ้ำนี่ก็ไปพุ่นละนอไปกอกิมซุ่งเลยเนาะ
ว่าสิน้องอวบน้องงามซำใด เฮ้ยวิน
ตัวนี้ยังเป็นไม้ไผ่ใหญ่อยู่เลยครับนี่
ยังหน่อยอยู่นี่
เตาเพิ่นนะครับ เอาแหนงเพิ่นตรงนึงเพิ่น นี่นะครับ
เราเพิ่นทุ่มไว้เนาะ ให้เพิ่นชุ่ม ตรงนี้ดินเพิ่นชุ่มดีแห่งเด้
อ่ะนะครับขึ้นจากคลองมามาเบิ่งหน่อไม้กิมซุ่งนะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ สูตรเด็ดก็คือ ใส่ฝุ่นแล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีน้ำหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะแล้วก็รดน้ำซุมื้อเนาะ
สูตรสิบห้าด้วยครับนี่ ใส่นะครับ ปีหน่อไม้เชิงหน่อเชิงแหนงหลายอยู่ด้วยครับ เอาหนอกกอก่อนนะครับ ไผ่นอกกอ จับถึงที่ตรงนึง
ว้าย ปวด
นะครับ
งามๆเลย เอาเอาตัวนี้ออกก่อน ลงที่ไหนวินเนี่ย
ตัวหน่อยก็จงไว้
เป็นดินทรายนะเหมือนจากไอ้วินขึ้นเรื่องใหญ่แฮะ เนาะ
ถือปุ๋ยแล้วหนึ่งกับน้ำพอ ซับเล็กๆนะครับ
บุ้ย
เพิ่นจังสิเพิ่นก็สิแตกออกมาหลายหน่อยอีกได้ครับบาน มองห้อยเก่าเพิ่นนี่
โอ้ยแน่นอนเนี่ย โอ้ย
รุ่นนี้กิโลละห้าสิบเพิ่นได้ครับนี่น้ำตลาด
แม่นจ้ะ
ไป ตลาดนัดน้ำบาทน้ำแมลงนี่นะครับ
แต่ว่าต้องถมไว้นำนี่เนาะ
แม่น
เป็นอันนี้
ขายแบบบ่ได้ต้มเลี้ยงนะครับขายสดเลยนี่ล่ะแม่น
เป็นนอเนาะ
ถ้าปลูกไว้หลายๆนี่ก็สร้างอาชีพสร้างรายได้ได้คือกันครับ
โอ้ยวินเลย
อยู่หน้าก็
ใหญ่พอไหม
สิพาไปเบิ่งนำอยู่หน้ามื้อนี้นะครับ
ตัวนี้เอาทางไหนล่ะ นอน พุดลงอีกได้นี่ ซับตัวนี้ออกก่อน
แกงก็ได้นะครับต้มกินกับน้ำพริกกะปิก็แซ่บ
โอ้ย มึงตีไหลวินขาวๆเลยเด้อผม
นะครับ
เอาทางไหนเนาะ
ละทางเก่ามันนี่ละ
ทางนี้เลยเนาะ โอ้ย ความใหญ่สุดยอดเนี่ย โอ้ยคุณน่ะ อ่อนๆเลย ป้าด
นะครับ บ่หลายหนอเด้ครับก็สิเต็มตาแหละเพราะว่าหนอเพิ่นใหญ่เนาะ
แมนเต่าพุ่นไหนวิน นี่ ไปเอานอเพิ่นพุ่นมา โอ้ยบ่แม่ ทางไต่พุ่น ดินนี่ก็เป็นดินทรายคือกันได้วิน
ล้วนปนทรายนะครับ
แม่น
ก็คันทรายล้วนหลายก็คันน้ำบ่พอนี่ก็บ่งามเลยครับ
ใส่บัวนอนละเกือบกิโลไอ้วิน
เกือบอยู่แล้วหนึ่งๆนะ
ใส่สุบๆเลย
ทางใดอีกไป
นั่นเด้ ข้างใน
ยังอีกอยู่พี่นะครับ
นี่พี่ พี่แล้วก็พุ่นดีพุ่น ทางนั้นอีกพุ่น
นะครับ
พุทธานี่พุทธาหมองอ่อนเพิ่นนำนี่นี่ ส่วนนี้เต่าบ่โอ้ยเต่าอีหลี
เอานอนนี่บ้าน
เดี๋ยวไอ้วินทำทำเลยนะ โอ้ นะ ขาวๆเลย
ตัวนี้ก็นอกกอคือกันครับ
ทับคือกันได้ทำท่าทับกัน นี่
ตัวนี้จับได้บ่
มันซับตรงไหนวะ เป็นเนี่ย
ขาหากเป็นมือหนึ่ง
นี่ โอ้ย ไอ้อยากเตือนอยู่ตัวนี้
หมุนหาเหลี่ยมหาส่งเพิ่นเอานะครับ งัด เกิดงัดเกิดทับเกิดแคบ
มองออกก็สิยาวกว่าหมูเนาะ
แมน
เอาไปวิน คือเป็นจังสัน พี่ได้อยู่ <laughs> โอ้ย หน่อไม้กอเดียวไอ้วินเอ้ยมันคือโหเตะ
ว่าแพงเนาะ
พูดนะหน่อไม้สดๆเลย
นี่นะครับมีโอ่งน้ำไว้มันสาดสาดซะเลยอาบน้ำใส่แห่งดีเนาะน้องนึงเนาะ
ซักผ้าซักแพรกระสาดใส่เพิ่นเลยใส่ปอกใส่ปุ๋ยเนาะ
นั่นดิน้องนึงแต่นั่นดิ
ตัวไหนนี่บ่
แม่นได้บ่เนี่ย
ตัวนี้คือบ่หน่อยหน่อยปวดได้วิน
อ่ะจงไว้ซะนะ
เอาตัวนี้เพิ่นออกก่อน
ไอ้ว่าสิพาลงไปหน้าเนาะครับ
ไปเบิ่งผู้เพิ่นอยู่หน้าเพิ่นเป็นจะไดเนาะ
แม่น
เพิ่นสิออกแหนงออกอันนี้บ่
ก็บ่ไกลกันนะครับ
เอาไว้ข้างในก็พี่จีเฮีย
อ่ะนะครับลงมาหน้า มาเบิ่งสองกออยู่จงไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับซุ่ม ถ่ายเบิ่งซุ่มเตาหน่อยเพิ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกิมซุ่งคือกันนะครับผม นี่นะครับมีครับ
โอ้ยไอ้วินตัวปุ่นให้งาม
ซ้ำนี่ก็สิเอาละจงไว้บ่ค่อยยั่งนะครับ
เฮ้ยตัวนี้ยาวเท่าเท่านั้นละบ่
เอาซ้ำนี่ก็เลยไปเติมกันหนึ่ง
ตัวนี้ออกเนาะ นี่ ตัวปุ่นให้งามไอ้วินผ้าแขนนี่
ทางพี่วันนึง
เออไอ้วินดีใจแห้ง
จะตายกันมาอันเดียวเด้อบาน
เพราะมันเพิ่นสิบ่ได้เนาะมาด้วยความเสี่ยงไง
มาเบิ่งหน่อย ว่าจะอยู่บ่ยังนะครับพุ่นน่ะ
เฮ้ย
อ่ะซับลงหนึ่งบาน
ฮะ อืม อืม คือบ่นี่คือบ่สับบาทเดียวแน่ว่าสิว่า นั่น
นอนนี่เลยบาน ไหลไปเลย
อุ้ย พี่ ตัวนี้ชับทางใดล่ะอี ต้องไปชับทางขางคนเลย
ไหลบ่ทางนะ
ไหนคือกัน พี่ก็สิได้ได้อีกได้หน่อยวินบานนี้เนาะพี่ พี่แนม
นี่ครับ
นี่
เสื่อมจงไว้ตรงนี้
พี่โอ้ยพี่ พี่
เห็นบ่
พี่แม่นเบิด เอาอีก
ทางพี่ยังบ่ นี่ดิเอาแหนงขึ้นไป ตื่มกัน
อืม นะ
พูนอีกกอหนึ่งภายใหญ่มันบ่ตรงหนึ่งทางนั้น
แม่นจ้ะ
ไปเบิ่ง ขามีเนาะ
จ้ะ
นะครับ นี่ได้ขางห้องไปแล้วนะครับ มีบ่ตรงหนึ่งอยู่นี่
นี่เด้ไอ้วินมึงเนี่ย
ใช่เลย
นี่ดิ เอาเดี๋ยวจะอันใหญ่นะ
อ่ะซับเลยตรงนี้
เดี๋ยวได้ให้หนึ่งหนึ่งแน่ก่อนเด้อ เพราะว่าค่อนข้างคับแคบแน่ โอ้ เอา อันนี้ก็เอา
ส่วนหน่อไม้ไผ่ป่าอยู่โดมใหญ่บ้านวาวินนั่น บ่ทันได้แวะลงไปอีกเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเฮ็ดกะเริ่มเฮ็ดทานออกก็ถ้าไปเบิ่งอีก จักเสมอที่เบิ่งอีกเรื่องเนาะ
แม่นหรือเพิ่มอื่นบ่จักนะครับ
อ่ะไปดิ
อ่ะนะครับบ้านนี้ก็สิพามาเอานอคา
เดี๋ยวรถพาไปลวกกันหน่อยวินเนาะ
ลกเอาคาไปลวกนะครับ หรือแกงใส่กับหน่อไม้ก็ได้นะครับผม เอาไปตืมกับแหนงเพิ่นนะครับเพราะว่านอเพิ่นนั่นสิได้ เฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะน้องหนึ่ง
เดี๋ยวจะผู้มักเนาะ
เอาเนื้อมาจากลำมื้อหนึ่ง มาปอกให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อพี่น้องเบิ่งเบิ่งปอกแนวใด นี่นะครับวิธีการเพิ่นก็ เพราะว่าบางท่านอาจจะสงสัยว่ากินส่วนใดเพิ่นเนาะ ปอกไปทางในนี่ก็จะเป็นคือหยวกกล้วยนี่แหละนะครับ สำหรับท่านที่บ่ทันหูนะครับ ก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้ถ้าท่านที่หูถ้าโอ้ท่านที่หูแล้วก็เลื่อนผ่านนะครับ ที่บ่ทันหูก็เบิ่งนะครับนี่ ก็สีขาวๆงามๆนี่ละส่วนนี่ละน้องนึงเนาะ
อืม
ก็ปอกสุดเพิ่นนี่ไปนะครับนี่ นี่ละ หัวเพิ่นก็สิอันนี้ สำหรับคาชนิดนี้เป็นคาโคกนะครับ คาทั่วไปนี่แหละนะครับบ่แม่นคาปลาคาน้ำนะครับ นี่ โลกเอาหนึ่งมัน เอาแต่พอแกง
ทำพ่อกินอยู่ไร เลือก
สิบลำยี่สิบลำท่านได้ครับยี่สิบบาทนะครับเพิ่นปอกแล้วน้องหนึ่ง
แม่น
ปอกแล้วเพิ่นก็สิม้วนม้วนไว้ หาเหลียกเอาแต่ต้นอ่อนนะครับถ้าแก่แนวนี้ก็นี่ แก่แนวนี้บ่ได้เด้อครับ สิเพชรแห้งบ่น้องหนึ่ง
โอ้ยกินบ่ได้เลยเลยแข็งเจ็บเลย
แล้วก็แข็งนะครับ
แข็งเลยนะ
นะครับแต่ละมือละเว้นนะครับมาให้มาหน้ามาสวน
มันนี้มาสวนเนาะบ่ได้เข้าป่าเนาะไอ้วินเนาะ
ซ้ำฝนตกอีกนะครับ ถึงอาการ บ่ค่อยดีนำเนาะครับมื้อนี้เสียงเปลี่ยน
เสียงเสียงเทศเลยบ่ไอ้วิน
เห็นเด้ตรงนึงนั่น คือเพิ่นว่านั่น
โอ้ย
หน่อยเพิ่นบ่
ตัวสัน
จันบ่
หาเอาตัวสียาวๆเพิ่นแน่ตัว
อ้าวไปเบิ่งกอทางหน้าเพิ่น กอนี่เพิ่น ไก่กันมานี่แล้วนะครับ ลำเพิ่นสิออกแดงๆหมดนึง
แม่
ลำแก่เพิ่นสีขาวๆเนาะ
จ้ะ
ว่าขาวกับเขียวครับ
ให้ซ้ำปูนลวกหนึ่งนี่เนาะ
ส่วนมากดึงเลยจะเพิ่นหัวเพิ่นสิอยู่เลิกบ่คือไอ้คาน้ำเด้ครับนี่ ถ้าหัวแก่เพิ่นแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้หัวอ่อนเพิ่นนี่หัวเพิ่นสิอยู่ตื่นนี่นะครับ ส่วนมากก็สิมักหัวอ่อนๆแล้วนะครับผม แต่ว่าก็ใส่ต้มใส่แกงก็ ข่าแก่นะน้องนึงเนาะ
ข่าอ่อนก็ได้วินข่าอ่อนให้แซ่บพัดกันเลย
แม่นบ่ นะครับ มันก็สิเกิดแตกแขนงขึ้นมานี่แล้วนะครับเพิ่นเอิ้น แตกแขนงแตกหนอนะครับ
เดี๋ยวนี้หากินลำบากเนาะ
ลกก็ต้องมีจังหวะทำเป็นบ่ตรงนึง
ไว้ บ่มีจังหวะเอวเขียดพุ่นเลยแม่วิ
ปลูกไว้น้ำหัวน้ำสวนน้ำไร่น้ำนานะครับ หัวแก่เพิ่นเพิ่นก็รับซื้อได้ครับน้ำหมู่นี้
อืม
กิโลละจักบาทเพิ่นมาขุดเอาเองหนึ่ง
มันห้าบาทอยู่บ่ไอ้วินให้เท่าใดหนึ่งหนึ่งก็บ่ฮู้เด้
ห้าบาทนะครับ
โอ้ ตาเดียว
อ่ะบ่ทันพอแกงพออันนี้บ่
แกงแล้วนะพอต้ม
บ่ทันพอต้มลวก
ลวกกินกับป่น
กินกับแจ่ว อ่ะวัน เอาละนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า อา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับการพามาไฮ่มาสวนมื้อนี้นะครับ มาไฮ่มาหน้าหา หน่อไม้ลงห้องหาหน่อไม้แล้วก็ ลกเอาข่านะครับข่าใหญ่หรือว่าข่าโคกนี่แหละนะครับผม ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับโดยเฉพาะหน่อไม้ หลายอยู่ครับคันดูเฝ้าดูอันนี้ข่าคือกับปลูกไว้น้ำเนี่ยนี่แหล้วนะครับ น้ำคลอง โคกน้องนาโมเดลนี่นะครับผม ลงไปน้ำจังสันปลูกไว้ปลูกผักปลูกหญ้าไว้ ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับยามแรงๆแนวนี้ แต่ดูเฝ้าดูอันนี้แน่นะครับ เอาครับไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับหนุ่มหนึ่งกันเลยนะครับมื้อนี้ นะครับหนุ่มหนึ่งก็มานั่งถ่าย ใจห่มกระโดนเทียงหน้าห่างพี่นะครับ ว่ามีคนมาอยู่ <laughs> มีหยังได้หยังมานหยังแน่มื้อนี้บอกสู่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านเบิ่งนะครับ
นี่
อันดับแรกเข้านะครับ
มีหน่อไม้ไผ่บ้านแล้วก็หน่อไม้กิมซุ่งน้อยวินเหมือนนี้เนาะ
แม่นเจ้า
หน่อไม้ไผ่ป่าบ่มีเด้อจะอยู่บ้านไผ่วินพุ่นเนาะจึงมีเนาะ
แม่นแต่ว่าแถวนี้ก็ยามนั้นก็หน่อไม้ไล่ก็มีอยู่น้ำหองอยู่นะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะแม่
แต่ตอนนี้บ่ทันปลงนะครับ
โอ้เพิ่นท่าฝนคือกันกับเฮ็ดนี่ล่ะเนาะ
แม่นข่านี่ก็เอาแต่พอกินนะครับข่า
ข้าก็เอากำหนึ่งน้อยวินเนาะ
จงไว้จะขายหัวนำบ่ตรงนี้ <laughs> หัวก็โลละหามนะครับหัวข่าก็ได้เนาะ นี่นะครับ
เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอมินกับพาพี่น้องรอให้รอสวนรอหน้าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ได้เป็นหน่อไม้เนาะจ้ะหน่อไม้ไผ่บานแล้วก็หน่อไม้กิมซุ่งเนาะจ้ะแล้วก็พาพี่น้องมาลกเอาขาเนาะจ้ะแต่ว่าหน่อไม้นี่เนาะจ้ะพี่สมบูรณ์แบบแห้งได้จ้ะเป็นหน่อไม้กิมซุ่งที่ อิ่มน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยไว้เรียบร้อยเนาะจ้ะตัดแต่งไว้เรียบร้อยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับการพามาไหมาหน้ามาสวนมื้อนี้นะครับผมตรงกับวันอังคารนะครับมื้อนี้ ก็ตรงกับวันอังคารที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับเหลือกินก็แบ่งพี่แบ่งน้องไป เหลือจากขันก็ขันบ่ขายก็ถนอมอาหารไว้จะกินยามเพิ่นบ่มีเพิ่นนะครับหรือว่ายามบ่มีเวลาว่างหา ไปหาแนวใหม่นะครับเฮ็ดเป็นหน่อไม้ส้มหน่อไม้ต้มถุงไว้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า อา เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า อา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า อา เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า อา เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกลายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมือใหม่คลิปใหม่ครับ ไปน้องหนึ่งห้าวัน
ไปกลับบ้านจ้า